ที่มายิงปืนส่งท้ายครับ พี่มอนแกก็มาด้วยแหมนาฬิกาเข้าตามตลอดเลยผมไม่เคยสนใจปืน <laughs> ครับผมก็เอา
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่หลัง
เทารัสหกศูนย์ห้าจุดสามห้าเจ็ดมานะครับก็มีคนถามนะครับว่า เอ่อ เดี๋ยวนะนะแป๊บนึงครับก็ก็พี่มอนจะยิงด้วยสามห้าเจ็ดนะครับลูกวัดคัตเตอร์ ระหว่างยิงผมก็จะบรรยายให้ฟังด้วยว่าสามห้าเจ็ดเนี่ยครอบครองลูกสามแปดได้นะครับก็มีคนสงสัยกันเยอะนะครับแล้วผม ก็เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ตอนนี้เขาก็จะ ดูเขายิงนะครับ อ่าค่อนข้างจะติดกันเลยนะครับประมาณสิบกว่าเมตรครับ อันนี้ก็คือบอกว่า เขาเรียกว่าผ่านการใช้จนเจ้าของกับปืนเนี่ย เป็นเข้ากันได้แล้วนะครับ
เพื่อนกันแหละ
เป็นซีกันแล้วนะครับ
เป็นสี
เอามาดูไหมครับ มาดูไหมครับ นะครับระยะตะกี้นี่ประมาณสิบห้าเมตรได้นะครับก็ไกลนะครับไกลครับ แล้วก็เขายิงติดกันได้เนี่ยก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับดูครับ ก็จะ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 ติดกันนะครับประมาณเนี้ย สองนัดแล้วเนี่ยก็เล็กนิดเดียวประมาณฝ่ามือกะปืนมันเล็กนิดเดียวครับเนี่ยประมาณเนี้ยครับ ก็ก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวพี่เราจะไปยิงส่งท้ายปีครับโอเคมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูครับอ๋ออันนี้ก็จะยิงอ่า เทารัสหกศูนย์ห้านะครับเป็น จุดสามห้าเจ็ดนะครับแต่ว่าใช้กระสุนสามแปดนะครับครอบครองได้นะครับผมตอบเลยว่าครอบครองได้
ห้านัดนะคะ
ครับไปดูพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนดอกไม้เพลิงวัตถุระเบิดและสิ่งเทียมอาวุธปืนบอกว่า กระสุนซึ่งใช้กับปืนชนิดที่ ได้รับอนุญาตนะครับดังนั้นเนี่ย
เป่าโล่งๆนะคะเป่าโล่งๆ
ครับ ความสับสนของแฟนแฟนปืนรีวอลเวอร์จุดสามห้าเจ็ดเนี่ย ก็คลายสงสัยว่าใช้ได้ครับไปดูพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับพรบอาวุธปืนนะครับ เดี๋ยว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  ลูกลูกอ่าลูกมันจะไหลโอเคครับ โอเคครับ
ได้ไหม โอ้ยหายจ้อยอ่ะ
โอ้โหเสียงแน่นมากครับ แสดงว่าปืนเขาเนี่ยรีดกระสุนนะครับ
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ
อ่าต่ำครับลงล่างลงล่างครับ อ่า ต้องเหนี่ยวเร็วนิดนึงครับต้องต้องเหนี่ยวให้เร็วนิดนึง เดี๋ยวผมโดน เดี๋ยว เอฟ ซี เอฟ ซี จะมาโกรธไหม
เฮ้ย
หมดแล้วเหรอ ใช่ไม่ใช่ต้องเหลืออีกนัดหนึ่งสิ
โอเค เดี๋ยวครับ
เฮ้ย
โอเคเปิดดูครับเปิดดูครับ ผีผีสิงแล้วครับ นะครับผมดูครับ
จริงไหม
อ่า
มันเหลือนัดหนึ่ง
เหลือนัดหนึ่งครับ
เหลือนัดหนึ่งอ่ะเอาอีกละ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ แป๊บนึงนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าแป๊บนึงก่อนนะ อ่าเดี๋ยวโอเค อ่าโอเคต้องต้องเหนียวเร็วๆครับพี่
เอาเร็ว
เนี่ยแหละที่ เอฟ ซี เขาอยากดูว่ายิงยังไงไม่ลั่น ครับผม โอ้โหเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยครับ
โอ้โห ขออีกนะขออีกสักห้าได้ไหม
ได้
ได้ไปเลยพี่ไปเลย
เกิดเหตุสงสัยครับ
เออมันไม่ได้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ
เกิดเหตุสงสัยเกิดเหตุสงสัยเคืองมากเลย
คือมัน คือมันเป็นไปไม่ได้ คือมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามันจะไม่โดนสักนัด
หน้าอาผู้หญิงน่าจะนอนน้อยครับเป็นสุภาพสตรีแล้วก็พักผ่อนน้อย
เฮ้ยนอนดึกจริงเมื่อคืนเนี่ยตีสองอ่ะ
อ๋อตีสองเพราะว่า ปืนตัวเนี้ยลากไกลช้าๆ double เนี่ยมันมันจะรู้สึกหนักนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเหนียวปุ๊บปุ๊บไปเลย
อ่ะลองดูนะ
ก็วินรีวอลเวอร์จะมี
ตรงนี้ก็ได้
วิธีแบบนี้
ฮะ
พี่ไม่ต้องเหนียวแบบ auto
เหนียวปุ๊บปุ๊บไปเลยครับ
สับเหรอ ไม่เอาอ่ะ อ่ะก็ได้
อ่าซิงเกิลแล้วครับ นางบอกว่า ขัดใจมากเลยขอยิงซิงเกิล
อุ้ยไวมากอ่ะไม่เอาอ่ะ โอ้
ไอผมก็ดิ้นรนถ่ายครับ
โหไม่เอาอ่ะ โอ้
แต่เสียงแน่นมากครับ
อีกอีกอีก ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหลืออีก หนึ่งนัด
ปืนเนี่ยจะฟ้องว่าเราพักผ่อนน้อยหรือไม่น้อยครับ โอเคหมดแล้วครับก็ก็กดกดกดอ่ากดเป้ามาดูครับถือว่าใช้ได้นะครับปืนเกาะกลุ่มเพียงแต่ว่า
ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ
อ่าไม่ไม่ได้เป้าประสงค์ตามที่ต้องการ
ไม่ได้มันมันมัน
นะครับ
มันไม่ใช่อ่ะ
เกาะกลุ่มได้อยู่
กดตัวบนครับกดตัวบน
ดูดูเกาะกลุ่มได้อยู่
เอา
พอตรงมอเตอร์ก็ไม่เข้าข้างเราแล้วครับตอนนี้
มีแล้วอีกอ่ะมาดูซิเห็นไหมเห็นไหม
อ่าอ่าครับผม
เอ้าเห็นไหม
เดี๋ยวผม ครับก็เทารัสหกศูนย์ห้านะครับ อ่าก็มีคนสงสัยแล้วก็อยากยิงกันเยอะนะครับผมก็มาให้ดูครับเดี๋ยวจะลองยิงเร็วสักชุดหนึ่งนะครับ ครับอ่าเป็นปืนที่ ผมว่ามัน ไม่รู้อะถ้าใช้ทางนี้ใช้กระบอกนี้ผมผมใช้กระบอกนี้ดีกว่า เพราะว่าหนึ่งปลอดภัย ปลอดภัยคือเขา เขาลั่นยากตะกี้พี่สุภาพสตรีเรายิงแล้วก็ อ่าไม่ค่อยลั่นจริงๆอ่ะมัน มันใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อยเดียวนะครับช่วงช่วงเนี้ย คือถ้าเราถ้าเราไปเทียบกับเหรียญสิบอ่ะมันใหญ่กว่านิดเดียวเองนะงั้นตัวโม่เนี่ยเล็กนะครับ เล็กใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดเดียวจะบอกให้มันแล้วมันมันบางความบางของของตัวปืนอ่ะมันจะบางนะครับบางมากแล้วก็ ฝ่ามือผมอ่ะผมร้อยร้อยหกเก้าร้อยเจ็ดสิบ อ่าถามว่า เวลาพกเนี่ยผมกล้าบอกว่าปลอดภัยสำหรับมิตรครับเพราะว่าโอกาสที่เขาจะลั่นเนี่ยยากมากโอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงเร็วนะครับ ยิงด้วยมือซ้ายสัก สองนัดสามนัดก่อน นะบอกยิงซ้ายสองนัดผมก็อารมณ์มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเรียบร้อยนะครับก็เข้าไปเกาะ เกาะท่อนบนนะครับแต่ว่า เขาลั่นยากแล้วเวลายิงเนี่ยเราก็ต้อง จะยิงแล้วล่ะตั้งใจยิงนะครับก็ตั้งใจยิงนะ มันเล็กจริงนะครับนะขอล้อเล่นนะขอใส่กระเป๋านี่ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้อันนี้ยิงหมดแล้ว เกือบหายอะครับ นะครับถ้ากระเป๋ากางเกงนี่ไม่ต้องคุยเลยครับมันหายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูไปดูกระเป๋ากางเกงนะครับ มันมันมันเป็นปืนที่ที่น่าใช้มากเลย แต่ว่าที่เราไม่ใช้เนี่ยเพราะเราไม่มีเงินซื้อ นะครับมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยครับ มันนั้นหายไปนะครับแต่คือมันน่าใช้แล้วก็อยากได้เลยครับแต่ว่าไม่มีเงินซื้อมันแพง อ่าร้านเนรมิตใช่ไหมหกหกหมื่นห้า เนาะก็พี่ประเวศเคยเจอกันนะครับเจอกันที่งานอ่า SHOT Show นะแกแกก็อัธยาศัยไมตรีดีนะครับไป ลองคุยกับร้านเนรมิตดูนะครับเพราะว่าแฟนๆพอเรารีวิวเสร็จก็ถามเราคงราคาถามร้านก็เป็นร้านปืนเนรมิตที่วังบุรพาครับไปพบกับพี่ประเวศได้นะครับแกเป็นอัธยาศัยดีให้ข้อมูลครบนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ โอเค ครับผมนี่ก็จะลองกับ หกศูนย์ห้านะครับจุดสามห้าเจ็ดใช้ลูกวัดคัตเตอร์นะครับ อืมเสียง
ไหล่ขวา
เขาพยายามแก้ทางไม่ให้เขารู้ว่าเขาถนัดซ้าย
เออ
ไปต่อไหล่ขวาทั้งหมดเลยครับ เป็นกระจุกนะครับ
ขวา
เอาเอาล่นล่น ล่นมาดูหน่อยครับ คือคือผมว่าเขาพยายามพยายามแก้ไขข้อมูลอ่ะแต่จริงๆอะความลับมันเผยมาแล้ว
ตัวเองไม่ละเอียด
มันมันไม่ทันเนาะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วใครๆเขาก็รู้หมดแล้วพี่มอนกินซ้ายตอนนี้พอเขายิงยิง ตัวนี้นะครับอ่า พอยิงตัวนี้เนี่ยเขาจะเกาะอยู่บริเวณนี้ครับ มันมันนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมผมเอากำปั้นผมเนี่ย นิดเดียวกำปั้นผมเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาบังคับหรือเปล่าบังคับให้ออกขวาหรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าเขายิงสามหกห้ากับยิงซีแซมันซ้ายตลอดเลยครับ ครับผมครับเชียวรัต
เขาเรียกรุ่นอะไรนะนะ
อ่าหกศูนย์ห้าจุดสามห้าเจ็ดนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ก็ตัวนี้เล็กครับเท่าฝ่ามือ
เดี๋ยวลองเป็น
นะครับ
double แล้วกัน
double นะครับห้านัดนะครับ
ลองไปที่หัวต่อเต่านะครับ
ได้ครับ ถ้าลากช้ามันจะหนักนะครับปืนตัวนี้ อ่าแต่ก็เข้านะครับ เข้าหัวเลย อ่าใช้ได้ ยังเกาะกลุ่มอยู่ถือว่าใช้ได้ อ่าโอเค ใครบอกเทารัดไม่แม่น แม่นนะครับ มันมันไม่แม่นน่าจะเป็นคนยิงอะครับ โอเคเอามาดูครับ ลบคำสบประมาทว่าเทารัดไม่แม่นครับ โอเคมาดูครับ ถือถือถือ นะครับระยะ ใครบอกเทารัดไม่แม่นนะครับดูเอาเองนะครับตามสายตาประมาณสองนิ้วครับพอแล้วสองนิ้วปืนนะครับระยะ
ครับ
เจ็ดแปด เมตรสองนิ้วได้ครับประมาณนี้ครับกับเทารัดหกศูนย์ห้านะครับ ครับเขาก็
แต่ไกลแข็งไกลแข็ง
ใช้ได้ ครับ ครับใกล้แข็งนี่ครับเพราะว่าเป็นปืนป้องกันตัวต่อสู้
แต่ผมว่าซิงเกิลน่าจะแม่นกว่านี้
ใช่ครับประมาณนี้ อันนี้ก็จะลองยิงซิงเกิลเขายิง double นะครับเมื่อกี้นี้ก็ ประมาณสักเจ็ดแปดเมตรประมาณนี้ โอเค
อันนี้ครับผมครับนะ อ่ะโอเคครับ
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวผมเลขไปซิงเกิลต่อเต่าตรงสะดือแล้วกัน
อ่าได้
โอเคครับ
ยิงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไกลเป็นยังไงครับเขาเรียกยิงแล้วซึมซับกับปืนว่าปืนมันเป็นยังไงแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อย อ่าขึ้นไปบนหัวต่อเต่าตรงมากนะครับตรงต่อเต่าแต่มันขึ้นไปประมาณนิ้วกว่าๆ เกาะที่เดิมครับลงมานิดหนึ่งลงมาเหลือนิ้วหนึ่งครับ แต่แบ่งซ้ายขวาได้เยี่ยมมากครับ เกาะเคียงกันครับเป็นจมูกครับ อยู่บริเวณนั้นประมาณสองนิ้วเป้าตอนนี้นิ้วกว่านิ้วครึ่ง แต่อันนี้ระยะมันสั้นมานิดหนึ่ง เอาซ้อนรูครับอันนี้มาดูครับ
ลบคำสบประมาทนะนะ
ครับโอเค เนี่ยครับห้านัดเดี๋ยวเดี๋ยวนับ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 ให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสาม นิ้วกว่าไม่ถึงสองนิ้วครับ
ครับผม
ครับระยะประมาณห้าเมตรกว่านะครับโอเคกับเทารัดหกศูนย์ห้านะครับก็ไว้ใจได้นะครับ ครับ ครับเดี๋ยวจะมายิงเป้าเดิมครับ ห้านัด double เนาะ
เป็นเป็นช่วงต่อเต่าช่วงหัว
ตามตามมาต่อเต่าลงมาตรงบริเวณคอเนาะ เข้าไปข้างตัวเต่าครับ อ่าเข้าคอแล้ว อ่าอยู่บริเวณคอครับเสียงดังมาก พอครับกระสุนป้องกันตัวระดับนี้ ครับ เปิดดิเอ้ยเหมือนมันมันไม่ลั่นนัดนึงใช่ไหม
ใช่
ไหนดูดิ มีไหม
ลั่นหมด
หมดใช่ไหม
หมดครับ
แสดงว่าเราเราเออ อ๋อโอเคมันอยู่ข้างตัวเต่าลูกมัน
เอาให้จบไปเลย
เอาเขาจริงแล้วน่ะ <laughs> เปิดแล้วใช่ไหม อืม ไปขอสองนัดดิ
ครับ เอาเป็นไกด์ double เหมือนกัน
ครับ
ช่วงหัวนะ
ครับ อ่าเข้าบริเวณต่อเต่าเยื้องๆออก สิบเอ็ดนาฬิกา อ่ามามามาโอเคนะครับ ยิงมือเดียวนะครับ
ครับผม
บริเวณ กลางตัวหน้าอกนะครับ โอเคมาซ้ายหัวไหล่เอามามือขวา โอเคหมดครับ
ครับ
ไปดูครับ คือปืนตัวนี้ต้องยิงแบบหนักแน่นนะครับเดี๋ยวเรียกเรียกมาดู นะครับ ยิงเขาอยู่บริเวณนี้ของผมอยู่นี่ครับ ครับหนึ่งสองสามอยู่กันนะ
ครับ
ก็ก็พอได้ครับพอได้มือเดียว
ครับ